GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมนะคะเรื่องราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็จะถึงวันเกิดของเซียวจ้านแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้ผมขอบอกว่าใครที่เล่น Twitter นะคะหรือว่า X เรามาช่วยกันเทรนนะคะในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกากับอีก สี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ตอนนี้แฟนคลับทั่วโลกนะคะก็จะช่วยกันเทรนในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะสำหรับนะคะ tagline Shining Star เซียวจ้าน Day แล้วก็ติดแฮชแท็กนี้นะคะ Happy สามสิบสอง เซียวจ้าน และอีกแฮชแท็กหนึ่งนะคะเซียวจ้าน สามสิบสอง in ยี่สิบสาม สองแฮชแท็กด้วยกันนะคะสำหรับช่วงของค่ำคืนนี้ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาที่ประเทศจีนนะจะเป็นช่วง ห้าทุ่มกับอีก สี่สิบห้า นาทีนั่นเอง คือก่อนที่จะเข้าสู่วันเกิดของเซียวจ้านในช่วงของวันพรุ่งนี้ และตอนนี้แฟนคลับของเซียวจ้านทั่วโลกนะคะ ก็จัดหนักมากๆเลยค่ะ รวมถึงแฟนคลับที่ไทยด้วย น่ารักมากๆที่เราเห็นอยู่ค่ะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักค่ะเป็นคลิปอวยพรวันเกิดของเซียวจ้านจากปีเตอร์แพนเนี่ยทั่วโลกเลย สิบสี่ ประเทศด้วยกันนะคะจาก ยี่สิบสาม เมืองทั่วโลก มีประเทศไทยของเราด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ประเทศไทยของเราก็สวมชุดไทยนะคะอย่างที่เราเห็นนี่ก็จัดนะคะแล้วก็รวบรวมพลคนรักเซียวจ้าน โดยบ้านกระต่ายจ้านนั่นเองค่ะเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand สวมใส่ชุดไทยนะคะสวยงามมากๆ น่ารักมากๆ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนปีเตอร์แพนจากทั่วโลกค่ะ และอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากๆเลยนะคะเซียวจ้านขึ้นจอใหญ่ที่ Times Square ที่นิวยอร์กนั่นเอง อย่างที่เราเห็นกันนะคะโหสุดๆไปเลยข้างหนึ่งสอบเซียวจ้านในช่วงวันเกิดปีนี้แฟนๆเนี่ยจัดหนักมากๆ ก็มีการเชิญชวนจาก inter fan ที่อยู่ยังสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ และก็ประเทศใกล้เคียง บอกว่ามาช่วยกันอวยพรวันเกิดกับเซียวจ้านด้วยกันเถอะที่ Times Square นิวยอร์กขึ้นจอใหญ่เลยนะคะ อย่างที่เราเห็นนี่แหละ หน้าจอบิลบอร์ดนะคะ จอ ห้า ชั้นที่สุดไปเลยข้างหนึ่งขอบคุณด้วยค่ะทีมงานที่ช่วยกันทำคลิปช่วยกันทำโปสเตอร์ต่างๆขึ้นมาสอบแฟนคลับของเซียวจ้านนะคะทั่วโลกเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง นอกเหนือจากนั้นนะคะที่ส่วนของภาพยนตร์เกี่ยวกับเซียวจ้านค่ะ นี่ก็มีการเฉลิมฉลองค่ะวันเกิดของเซียวจ้าน มีการจัดฉายภาพยนตร์การกุศลค่ะสำหรับวันเกิดของเซียวจ้านด้วย กิจกรรมนี้จะมี ยี่สิบสาม วันด้วยกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนเป็นต้นมาถึงวันที่ ห้า ตุลาคม ในช่วงวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะฉายทั้งหมดเนี่ย สองร้อยสามสิบสาม ครั้งการฉายภาพยนตร์ทั้งหมดใน สองร้อย เรื่องค่ะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่หมู่บ้านที่ห่างไกล แล้วก็เข้าถึงได้ยากลำบากในชงชิ่ง คือบ้านเกิดของเซียวจ้าน เพื่อนำการเฉลิมฉลองทางจิตวิญญาณมาสู่การพักผ่อน แล้วก็ชีวิตทางวัฒนธรรมของชาวบ้าน ตอนนี้นะคะทางด้านของทีมงานก็บอกว่าเหลืออีก สามสิบ รอบที่จะฉายในเขตเมืองหลักของชงชิ่ง และการฉาย สาม รอบในสถานที่ที่กำหนดในชงชิ่ง ในช่วงวันที่ ห้า ตุลาคมส่วนที่เห็นอยู่ก็เป็นแฟนคลับเซียวจ้านนะคะที่แคนาดาค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะที่โตรอนโตอย่างที่เราเห็นนี่จะมีขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ สี่ คือวันนี้เป็นวันแรกถึงวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะแสดงในทุกๆ ห้า นาที ครั้งละ สามสิบ วินาทีค่ะ สำหรับที่นี่ และวันพรุ่งนี้ค่ะวันเกิดของเซียวจ้านค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ สำหรับใครที่อยู่ยังกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง ที่อยากจะไปร่วมงานนี้ เป็นงานที่ทางด้านของบ้านกระต่ายจ้านะคะเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นี่จัดขึ้นมา ก็ไปจอยด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆค่ะ แวะไปเก็บภาพเป็นความประทับใจแทนกันด้วย เพราะว่าอย่างตัวแวมเองเนี่ยโหบ้านอยู่ไกลมากๆ ไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมจอยร่วมฟินได้สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ไปจอยไปฟินไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไปช่วยกันเขียนข้อความมาอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านได้ค่ะในช่วงของวันพรุ่งนี้ ก็คือเป็นคาเฟ่วันเกิดของเซียวจ้านนั่นเองค่ะ ในช่วงของวันพรุ่งนี้นะคะทางด้านของบ้านกระต่ายจ้านเนี่ยบอกว่าเชิญแฟนคลับเซียวจ้านทุกคนเลยไป ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่ Guardian Toast Cafe ตรงบริเวณ เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็ทุกส่วนนะคะที่จัดงานวันเกิดของเซียวจ้านทุกที่เลยนะคะ ในช่วงของวันพรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนค่ะ เพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดเซียวจ้านอายุครบ สามสิบสอง ปี เราก็ Happy Birthday เซียวจ้านล่วงหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะ Happy Birthday กันต่อ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะตัดคลิปให้กับเซียวจ้านด้วยสำหรับช่วงเวลาวันเกิดของเซียวจ้าน
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
จากพี่มาถึงน้องนะคะหวังอี้ป๋อค่ะ เป็นดาวเด่นเลยสำหรับงานปารีสแฟชั่นวีคในช่วงวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อก็เดินทางไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อที่จะร่วมชมโชว์นะคะของ Chanel Chanel Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ หวังอี้ป๋อก็ไปในฐานะของ brand ambassador ของ Chanel แฟนๆน่ากรี๊ดสลบไปเลยข้างหนึ่งนะคะ ยังไม่หายหวีดกันเลยสำหรับลุคของหวังอี้ป๋อลุคนี้ โดนใจมากๆ เท่สุดชีวิตกันไปเลย เป็นอะไรที่ฮอตมากๆสำหรับในงานนะคะหวังอี้ป๋อนั่งอยู่แถวหน้าเลยค่ะ front row สำหรับการชมแฟชั่นโชว์ของ Chanel แล้วก็ปรากฏตัวนะคะด้วยแจ็คเก็ตผ้าฝ้ายสีขาวค่ะ ก็คือเป็นคอลเลกชัน Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่ เป็น Pre Collection จับคู่กับกางเกงเดนิมพิมพ์ลายคอลเลกชันเมดิยดาร์สองศูนย์สองสอง แล้วก็ สองศูนย์สองสาม แล้วก็มี accessory นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจาก Chanel เป็นลุคที่เท่มากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบเป็น Chanel ทั้งชุด แต่ว่าลุคนี้เนี่ยสะท้อนถึงสไตล์ของหวังอี้ป๋อที่โดดเด่นไม่แพ้กัน เหมือนกับที่หวังอี้ป๋อเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าสิ่งที่ผมคิดว่าผมเหมือน Chanel มากที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเอง และไม่เอาใจคนอื่น เพราะว่า Chanel เป็นแบรนด์ที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งนั่นก็น่าจะสอดคล้องกับความเป็นตัวของเขา และหวังอี้ป๋อก็นำความ unique นั้นมาผนวกรวมกับตัวตนของหวังอี้ป๋อ ให้กับแฟชั่นชาแนลที่เขาสวมใส่นะคะ ที่มีความ feminine นั้นให้กลายเป็นแฟชั่นที่แบบเพศไหนก็ใส่ได้ ในขณะเดียวกันก็ยังคงความเท่ตามแบบฉบับของ cool guy ที่หวังอี้ป๋อเป็น เราจะเห็นว่าเสื้อผ้าของหวังอี้ป๋อที่ใส่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นนางแบบผู้หญิงที่สวมใส่ หวังอี้ป๋อสามารถนำมา adapt เข้ากับตัวของเขาเอง และก็มีความเท่ในแบบฉบับของตัวเอง นอกจากนี้หวังอี้ป๋อเองนะคะก็ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าเขาชอบ setting ของฉากรันเวย์ในครั้งนี้เป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะฉากหลังโชว์ที่มีอาคารบ้านเรือนค่ะ และก็ดอกไม้เป็นเหมือนภาพวาด และก็ยังเป็นเหมือนฟิล์ม แล้วหวังอี้ป๋อก็บอกว่าชอบสีสันสดใสต่างๆ ที่อยู่ในฉากนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับการเดินทางไปชมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะหวังอี้ป๋อก็มีความประทับใจอยู่ไม่น้อยเลย และยังชมด้วยนะคะบอกว่าไวน์ที่ฝรั่งเศสไวน์แดงเนี่ยอร่อยมากๆ และหวังอี้ป๋อก็มีอัปเดตอินสตาแกรมด้วยนะคะ คือเห็นภาพแล้วสวยมากๆสำหรับภาพจากอินสตาแกรมของหวังอี้ป๋อค่ะ เป็นอะไรที่คลาสสิกสุดๆ มาในโทนขาวดำทั้งหมดเลย ฝีมือการถ่ายภาพของหวังอี้ป๋อค่ะยอดเยี่ยมมากๆ คือมีความ art มีความเป็นศิลปะอย่างเต็มที่สำหรับภาพเซตล่าสุดนี้ที่อัพลงบน อินสตาแกรม ของหวังอี้ป๋อ จะเป็นสถานที่จะเป็น prop จะเป็นแบบผู้คนอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ได้อัพภาพตัวเองลงไปสำหรับใน อินสตาแกรม ทั้งหมด เก้า ภาพด้วยกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรูปภาพของหวังอี้ป๋อค่ะ ที่อัพจาก อินสตาแกรม นะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมต่างๆซะมากกว่านะคะ เป็นบันได เป็นตึกรามบ้านช่องอะไรประมาณนี้ เป็นคน แล้วก็มีนกด้วยนะคะ มีเรือสำหรับการไปฝรั่งเศสครั้งนี้ของหวังอี้ป๋อค่ะแฟนๆก็คิดถึงเซียวจ้านด้วย ในตอนที่เซียวจ้านไปฝรั่งเศส ก็มีการนำรูปภาพมาเทียบกันด้วยนะคะ สถานที่ที่หวังอี้ป๋อกับเซียวจ้านนั้นเคยไปเหมือนกัน และขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยนะคะ กับเซตภาพหลายเซตภาพมากๆ หล่อกันทุกเซตภาพจริงๆนะคะสำหรับเซตภาพของหวังอี้ป๋อค่ะ กับเสื้อผ้า Chanel Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ เป็น Pre Collection ค่ะ เซตล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็เป็น Live Photo บอกว่าบางทีนี่อาจจะได้พบเจอกันบนท้องถนนสักแห่งหนึ่งหวังอี้ป๋อมีให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายสื่อมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิตยสารชื่อดังต่างๆ Elle Vogue L'Officiel เยอะแยะไปหมด แล้วก็ยังมีสัมภาษณ์กับคุณแคโรลีนด้วย นี่ก็เป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งของหวังอี้ป๋อและคุณแคโรลีน ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะหวังอี้ป๋อก็เข้าไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่นะคะ ในส่วนของการผลิตของ Chanel Official ก็อัพภาพมาให้เราได้ดูแบบสะใจค่ะเก้าภาพด้วยกัน บอกว่าดื่มด่ำกับงานฝีมืออันวิจิตรประณีตและชื่นชมแนวคิดสร้างสรรค์ของผู้ที่บุกเบิกนวัตกรรม และรายละเอียดอันชาญฉลาดของงานฝีมือแบบดั้งเดิม เท่ทุกภาพเลยนะคะหวังอี้ป๋อขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยให้สำหรับเซตภาพแต่ละเซตภาพค่ะ สวยงามคลาสสิกมากๆ เปรียบประหนึ่งเจ้าชายแห่งกรุงปารีสเลยทีเดียวสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะ อย่างเซตภาพนี้แบบชอบมากๆ บทกวีริมฝั่งแม่น้ำแซน ฟังเสียงกระซิบแห่งปารีส และเพลิดเพลินไปกับการผสมผสานระหว่างแฟชั่นอินเทรนด์และความสง่างามแบบฝรั่งเศส และเจอกับหวังอี้ป๋อที่งาน มีคนนำลุคของหวังอี้ป๋อลุคนี้ค่ะไปเปรียบเทียบกับโซโลด้วยนะคะ จากวันพีซแม้ถ้าเป็นสีเขียวนะใช่เลยจริงๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะสองคนที่เรารักมากๆนะคะสำหรับเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อตอนนี้ข่าวคราวของหวังอี้ป๋อนะคะ ว่ากลับจากฝรั่งเศสหรือยังเนี่ยยังไม่มีแจ้ง เราขอให้หวังอี้ป๋อนั้นมีความสุขกับการทำงานที่ฝรั่งเศสในตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ